สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมากันแล้วใช่ไหมคะ มาเบิกบานกันก่อนแล้วปีนี้ปีของเรา เจอกันนะคะกับคลิปมหากาพย์21 วันนะคะวันที่ 21 แล้วนะ ที่เรามีความสุขมีความสุขมีความเบิกบานไปด้วยกันกับโค้ชพี่ตุ๊กเราตั้งจิตตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองนะคะให้ยืนอยู่ในคลื่นบวกพลังงานบวกๆต่อเนื่องเกิน 21 วันนะคะเอาทุกๆ 21 วันของ 21 วันเรานะคะเป็นวันดีเป็นวันเริ่มต้นในการต่อยอดนะคะพัฒนาตัวเอง
ดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย
เบิกบานกันก่อนเบิกบานกันก่อน
ขอให้สมหวังดังความหวัง
ที่เราตั้งใจ คว้ามาให้ได้ยิ่งใหญ่เป็นปีของเราฉีกยิ้มลูกมีความสุขกันเร็วจะมีหัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยภาพชัดเสียงชัดไหมคะมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากอธิษฐานจิตและกดแชร์คลิปออกไปด้วยนะเพื่อเป็นเสบียงบุญนะคะส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนที่เห็นคลิปนี้ได้ตื่นรู้ไปด้วยกันเย้ เข้าเป่าในทุกประตูให้รวยรัดรอยโหดูดีปีนี้ปีใหม่โค้ชเองตั้งใจนะคะทำคลิปมหากาพย์21วันเพื่อโปรแกรมจิตของตัวเองไปในด้านดีนะคะกับวันนี้นะวันที่ 21 นะคะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองนะประสบความสำเร็จนะคะ
อีกสิ่งนี้ก็ใช่
ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง
งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีบุญช่วยรวยกันทุกคน
เฮ้เฮ้ เบิกบานมีความสุข
เม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่ง
เช็คอารมณ์ของตัวเองให้เกิน 21 วันแล้ววันทั้งวันต่อตลอดทั้งวันนะคะทุกๆ
นอนหลับได้ทองตื่นมา
17 วินาทีลองดึงตัวเองดูนะคะลองเช็คสติจิตของตัวเองดีว่าเราดูว่าเรายังเบิกบานอยู่ไหม
ปีของเรา
ทำปีนี้ให้เป็นปีของเราที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองไปในด้านดี หยิบจับอะไรร่ำรวยมั่งคั่งไปด้วยกัน มา ใส่ค่าพลังด้านดีๆคำศัพท์ด้านดีๆเอาใส่ไว้ในสมองและความรู้สึกของเรานะคะการคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติดีสิ่งดีๆเหล่านั้นจะตอบแทนย้อนสนองกลับมาหาเราแน่นอนคือกระจกของการสะท้อนกลับในด้านดีนั่นเองกับเมื่อวานเนาะที่ส่งต่อไปแล้วนะคะในหัวข้อนี้เนาะ เฮ้เฮ้ วันนี้วันที่ 21 แล้ว เบิกบานต่อเนื่องไหมมีผลลัพธ์อะไรบ้างกับคนที่มาย้อนเรียนคลิปนะคะ
ที่นี้หัวใจ
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮ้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 
ปีนี้ปีของเรา
เขาเป่าในทุก
ใครร้องก็ของคนนั้นนะลูกนะใครที่เป็นคนร้องเพลงดีๆแบบนี้ให้กับตัวเองคนนั้นแหละจะได้สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา
ปีนี้จะจับอะไรก็ดี
โคตรเจ๋งโคตรแจ๋ว ไม่แค่เลยฉันต้องรวยยิ้มหรือยังเบิกบานหรือยังมีความสุขหรือยังลูกอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนมั่งคั่งมั่งมีทางความสุขหรือยัง
ใช้ งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวยโชคดีบุญช่วยรวยกันทุกคน
ปลดปล่อยอารมณ์ทุกข์ออกไปความสุขความเศร้าอดีตทิ้งไปให้หมด
เงินทองให้ไหลมาเทมาให้รายการล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับให้ทองตื่นมาให้จนเพียง
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ในด้านดี ประกอบสัมมาอาชีพด้านดีมีความสุขอยู่ในลูกของตัวเราเอง
ทั้งรวย
ไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น
พูดดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะจับอะไรก็ดี
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋วหยิบจับอะไรกลายเป็นเงินเป็นทองไปหมด
ไม่แค่แล้วฉันต้องรู้
ใช่ไหม
รวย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 
เฮ้ สุดยอดสุดยอดแห่งปีนะคะเพลงแห่งปีเลยนะเพราะว่าครูสิตาตั้งใจที่จะทำเพลงเหล่านี้นะคะให้พวกเราทุกคนเนาะได้นำไปใช้โปรแกรมจิตของพวกเราไปในด้านดีนะคะครูสิตาคือคนที่ติดลบ10 ล้านมีเงินติดตัวอยู่แค่20 บาทมารวยมารอดเพราะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดด้านดีด้านเดียวนะคะและพลิกชะตาชีวิตของตัวเองจากคนที่กำลังจะฆ่าตัวตายกลายเป็นคนที่ ประกอบธุรกิจ ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์จนถึงทุกวันนี้นะคะออกมาแบ่งปันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดออกมาแบ่งปันนะคะสิ่งที่ครูสิตาเรียนรู้เสร็จแล้วพลิก ปรับเปลี่ยนใช้ในด้านดีเอาลองผิดทิ้งไปแล้วเอาลองถูกมาสอนพวกเราไว้ที่หน้าเพจคลิปของครูสิตามีหลายพันคลิปนะคะทุกคนไปย้อนเรียนดูนะโค้ชพี่ตุ๊กเป็นอีกคนนึงนะคะที่เรียนรู้กับครูสิตาที่หน้าเพจเรียนรู้กับคลิปมหากาพย์21วันและประสบความสำเร็จ ด้านอารมณ์ความรู้สึกเราก่อน โอเคนะ สวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านทุกคนนะคะ เดี๋ยวโค้ชพี่ตุ๊กจะเข้าเรื่องเลยนะแต่ว่าขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนแป๊บหนึ่ง เราเข้าตรงนี้ไม่ได้แป๊บนึงนะขอเปิดเพลงก่อน ที่จริงจะเข้าเรื่องแล้วนะลูก แต่ว่า ครูสิตาสอนว่าการที่เราจะแบ่งปันเราควรที่จะตั้งจิตอธิษฐานเพื่อแชร์ เพื่อแชร์ออกไปก่อน นะแป๊บนึงนะคะ มันไม่ขึ้น เฮ้ ในระหว่างที่รอเครื่อง นะ ตอนนี้นะโค้ชพี่ตุ๊กก็จะ เล่าก็จะแบ่งปันต่อไปเลยนะคะว่าโค้ชเองเป็นอีกคนหนึ่งที่เรียนรู้กับคลิปมหากาพย์21วันและสำนึกรู้คุณของตัวเองเนาะเบิกบานเป็นมีความสุขเป็นนะคะแยกแยะผิดถูกชั่วดีเป็นแยกแยะอารมณ์บวกอารมณ์ลบเป็นนะคะทำให้ตัวเองลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองด้วยการขยับขยายเรียนรู้และเอาไปขยายโอกาสในร้านในธุรกิจในร้านของตัวเองนะเป็นร้านที่ทำให้โค้ชมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้กับลูกๆอีก2คนนะคะเรา สร้างรายได้กับสิ่งที่เรามีอยู่ พลิกแพลงปรับประยุกต์เอาความเรียนรู้ที่ได้จากครูสิตามาใช้กับชีวิตตัวเองอย่างมีความสุข สร้างความสุขสร้างความสนุกสร้างความเบิกบานกับการลงมือทำงานด้วยลูกยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งไม่พอ ต้องอนุญาตตัวเองให้ทำงานด้วย อนุญาตตัวเองให้เปิดทิศทางไหลของเงินด้วยนะคะทำงานอย่างน้อย2ช่องทางของการทำงานของการประกอบสัมมาอาชีพในด้านดีนะคะต้องเป็นด้านดีๆนะลูก การงานของเราจะสนับสนุนเราจะเกื้อหนุนเราต่อเมื่อเราทำงานที่มันสุจริตและเป็นผลประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วยนะคะคำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรมด้วยกับงานที่เราทำเพราะว่าการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาตัวเราไม่ได้ถ้าเราไม่คิดดีทำดีพูดดีและปฏิบัติดีใจกลางหลักของทุกศาสนาที่ครูสิตาเองเอาออกมาสอนแม้กระทั่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะหรือครูบาอาจารย์ของเราตั้งแต่เราเกิดขึ้นมา รู้จักครูบาอาจารย์ทุกคนต้องมีครูบาอาจารย์เป็นของตัวเองนะคะท่านจะสอนแนวทางเดียวกันนะคะให้คิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีซึ่งคุณงามความดีเหล่านั้นจะเป็นเกราะแก้วคุ้มครองพวกเราอย่างดีไม่ทำให้พวกเราตกอับไม่ทำให้พวกเรายากจนไม่ทำให้พวกเราตกต่ำถึงขั้นสุดนะคะต่อให้ลงยังไงจะมีคนบุญกุศลเหล่านั้นจะคอยประคับประคองตัวเราหนุนนำพวกเราให้เจริญให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูไปได้จิตของพวกเรานะคะขอให้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งขอให้มีความสุขขอให้มีความกตัญญูรู้คุณขอให้มีศีลห้าอยู่ในใจขอให้การพูดการทำการคิดเป็นไปในทิศทางที่ดี ทำความดียังไงก็เป็นเกราะแก้วคุ้มครองพวกเราอยู่ดีนะคะลูกอย่าเผลอไผลไปในด้านลบพลังงานด้านลบให้ปล่อยละปล่อยวางให้ทิ้งให้เร็วที่สุดนะคะให้เหลือไว้แต่พลังงานด้านดีๆคิดดีคิดบวกมีความสุขระริกระรีเบิกบานมีความสุขอยู่ในลูกตัวเองไม่ได้บอกให้เราไปเบิกบานหรือไประริกระรีกับลูกกับผัวของคนอื่นมันเป็นการผิดศีลต้องรักษาศีลด้วยอย่างน้อยต้องมีศีลห้าประจำตัวของตัวเองด้วยเมื่อก่อนโค้ชเคยเป็นแบบนี้ไหมไม่เมื่อก่อนเราไม่เคยเราทำบ้างไม่ทำบ้างเมื่อก่อนเรานั่งสมาธิบ้างไม่นั่งบ้างแต่พอมาเรียนรู้กับครูสิตาที่หน้าเพจพอเรามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดจะใช้เห็นผลก็ต่อเมื่อเรามีอารมณ์ด้านบวกเรามีความสุขการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะและเตรียมตัวเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยโอเคไหม นั่นคือสิ่งที่โค้ชเองนะคะได้เรียนรู้เสร็จแล้วการเรียนรู้เสร็จแล้วเราพัฒนาตัวเองการเรียนรู้เสร็จแล้วเราลงมือทำลงมือเรียนรู้เสร็จแล้วครูสิตาบอกให้เราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเราก็พูดก่อนว่าเราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับเรื่องราวดีๆเราเป็นคนเปล่งวาจาของเราถ้าเราไม่พูดเราไม่เขียนเราไม่พิมพ์เราไม่โต้ตอบแสดงว่าเรา ยังไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นเหมือนที่ครูสิตาสอนครูบาอาจารย์คนที่สอนเราคือคนที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราอยากสำเร็จอยาก เป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเหมือนครูบาอาจารย์สอนเหมือนครูสิตาสอนนะคะทำไมครูสิตาเราถึงเรียกครูสิตาว่าครูเพราะสิ่งที่ครูสิตาสอนน่ะ พอเราลงมือทำตามแล้วมันเห็นผล มันเห็นผลจาก แป๊บนึงนะคะ มันเห็นผลจากการที่ลงมือทำจริงๆและมีผลลัพธ์ อันดับแรกเลยนะคะโค้ชพี่ตุ๊กมีความสุขมากขึ้น จากคนที่มีอารมณ์ลบคำพูดลบความคิดลบ กลายเป็นคนที่เบิกบานได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้มีความสุขได้นั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วเราเช็คตัวเองเช็คอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองว่ามันเปลี่ยนแปลงไปไหมมันรู้สึกเบาสบายขึ้นไหมกับการที่ เราปล่อยละปล่อยวาง การที่เราปล่อยละปล่อยวางการที่เราอโหสิกรรมให้คนเป็น การที่เรา เอาชนะพลังงานด้านลบๆที่เข้ามากระทบจิตใจเราเห็นไหมว่าเราทำได้อะเราทำตรงนั้นได้แสดงว่าเราผ่านการทดลองทำตามครูสิตาแล้วมันเห็นผลแสดงว่าสิ่งที่ครูสิตาออกมาสอนเรานั้นคือเรื่องจริงที่ครูสิตาเองนะคะลงมือเรียนรู้จริงแล้วลงมือปฏิบัติแล้วถึงได้เอาออกมาสอนพวกเราครูสิตาไม่ได้บอกว่าโค้ชเองไม่ได้บอกว่าให้พวกเราเชื่อในสิ่งที่ครูสิตาสอนทั้งหมดนะแต่โค้ชอยากจะบอกทุกคนว่าให้พวกเราทุกคนนะคะลองเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้กฎจักรวาลคลิปมหากาพย์21วันที่ครูสิตาทำไว้นะคะ ให้ที่ครูสิตาทำไว้ให้ทุกคนลองไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์21วันและลองลงมือทำตาม ลองลงมือทำตามดูว่าเราจะได้ผลลัพธ์คือความสุขเราจะเกิดขึ้นไหมเราจะรักตัวเองมากขึ้นไหมและถ้าเรารักตัวเองมากขึ้นเราจะเอาพลังงานด้านลบๆเข้าไปใส่ในสมองในความรู้สึกในหัวใจของเราในตับไตลำไส้หลอดเลือดของเราไหม ในเมื่อเรารู้แล้วว่านั่นเราแยกเป็นเมื่อเราเรียนรู้คลิปมหากาพย์21วันแล้วเราจะเรียนรู้เสร็จแล้วเราจะแยกแยะเป็นผิดถูกเรื่องไหนเรื่องบวกเรื่องไหนเรื่องลบเรื่องไหนพลังงานด้านดีเรื่องไหนพลังงานด้านลบเกี่ยวกับการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วเราต้องเลือกเป็นถ้าคนที่ลงมือเรียนรู้เสร็จแล้วเขาจะเลือกเป็นเขาจะแยกแยะเป็นค่ะเพราะว่า ถ้าคนไหนที่เรียนรู้และลงมือทำวันละหนึ่งคลิปจริงๆเนี่ยจะเข้าใจว่าทำไมครูสิตาถึงให้รักตัวเองเป็นก่อนให้ขอโทษตัวเองเป็นก่อนเพราะพลังในตัวของเรานะคะเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วมันจะมีพลังที่สามารถดึงดูดกับเรื่องราวดีๆกับการที่เราตั้งจิตอธิษฐานในด้านดี เราคิดดีเราพูดดีเราทำดีสิ่งดีๆนั้นเป็นเหมือนกระจกสะท้อนย้อนกลับมาหาเรานั่นคือเรื่องราวของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันมีอยู่แล้วนะคะมันมีอยู่แล้วทุกคนลองไป search ดูนะคะคลิปนิวรอนที่เคยออกอากาศทางช่อง3นะคะ และก็อีกหลายๆคลิปที่เป็นคลิปวิทยาศาสตร์นะคะคลิปเกี่ยวกับงานวิทยาศาสตร์ที่ได้วิจัยไว้นะ คนระดับโลกหลายๆคนนะคะที่เขาประสบความสำเร็จเพราะเขาใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดด้านดีบวกกับการที่มีความสุขระหว่างที่ลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเรียกว่าเป้าหมายในชีวิตนั่นเองนะคะด้วยความสุขด้วยความสนุกด้วยความเบิกบานด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นไปได้มันประสบความสำเร็จได้ออกมาสร้าง สิ่งดีๆให้กับตัวเองทุกวันทั้งวันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นคือสิ่งที่โค้ชพี่ตุ๊กเรียนรู้กับครูสิตาเสร็จแล้วลงมือทำตามและเห็นผลว่าตัวเองมีความสุข ตัวเองมองโลกในแง่ดีมากขึ้น กิจการที่เราทำร้านค้าที่เราทำเราเองก็มองหาช่องทางมองหาโอกาสมองหาสินค้าใหม่ๆเข้ามา เราไม่ทำตัวเหมือนเดิม ยอดขายเราก็เพิ่มเติมได้เมื่อเราทำตัวเรานำสินค้าตัวอื่นเข้ามาเพิ่มเติมในร้าน นั่นคือการขยับขยาย นั่นคือการมองเห็นโอกาสในการที่จะขยายกิจการของตัวเอง อยากมีเงินเยอะขึ้น ต้องทำตัวให้ต้องนั่งทำตัวยังไง สินค้าเราต้องหลากหลายเพิ่มขึ้นไหม นั่นคือการเรียนเสร็จแล้วพัฒนา เมื่อก่อนเราขายสินค้าอยู่แค่1อย่าง2อย่าง แต่พอเราเรียนรู้กับครูสิตาเสร็จแล้ว ครูสิตาบอกว่าการที่คนเราลุกขึ้นมาทำอะไรเดิมๆแต่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่คือคนวิกลจริต เพราะฉะนั้นเรามาเอาคำพูดนี้มาปรับใช้กับร้านค้าของเราโค้ชเองไปเอาสินค้าตัวอื่นมาใส่ในร้าน เป็นอะไรที่รูปแปลกใหม่ ซึ่งเราสามารถหยิบขายได้ง่ายกว่าเดิม แล้วก็ทำให้เรามีการเงินที่เพิ่มขึ้น เห็นไหมมันเป็นการปรับประยุกต์ตัวเอง โลกเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนแต่เรายังทำตัวเหมือนเดิม โลกทุกวันนี้นะคะ ถ้าเกิดร้านค้าไหนกิจการไหนไม่เอาตัวเองเข้าไปสู่โลกออนไลน์ กิจการนั้นจะล่มสลายเหมือนที่เขาพูดนะคะ เพราะว่าโลกออนไลน์จะอยู่กับเราไปอีก100 ปีข้างหน้านะคะ ใครไม่รู้ก็จงรู้ซะนะคะ ว่าขนาดร้าน ขายส้มตำขายไก่ทอดทุกวันนี้ ทำไมโค้ชถึงกล้าออกมาแบ่งปันเรื่องนี้ เพราะโค้ชเองขายไก่ทอด ขายลูกชิ้นทอดด้วย และก็ขายสินค้าของ TSW ด้วย เราทำทุกวิธีทางที่ทำให้เกิดเงิน ที่เกิดพลังงานด้านเงินเข้ามาสู่ครอบครัวเรา เราต้องการสร้างรายได้ให้มากขึ้นบนโลกออนไลน์ เอาตัวเองออกมาสู่โลกออนไลน์นะคะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง เปิดทิศทางไหลของเงินของตัวเองจากการที่มีหน้าร้านอยู่ มีลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาเขาซื้อเราอยู่แล้ว ลูกค้าประจำของเราเมื่อ3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วเขายังวนกลับมาหาเรายังมาซื้อเราอยู่ สร้างสัมพันธ์ไมตรีกับลูกค้าที่อยู่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ต้องพลิกตัวเอง เอาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์ ขายในกลุ่มออนไลน์ในกลุ่มหมู่บ้าน เปิดกิจการของตัวเอง ขยายธุรกิจขยายกิจการของตัวเองให้มีคนเห็นมากขึ้น เปิดการมองเห็นเปิดลูกค้าใหม่ๆให้เข้ามา นั่นคือสิ่งที่โค้ชพี่ตุ๊กเรียนรู้กับครูสิตาเขาสอนแบบนี้ ครูสิตาสอนเกี่ยวกับการขายออนไลน์ แต่เราสามารถปรับประยุกต์เอามาใช้กับงานของเรา อาชีพของเราร้านค้าของเราได้ นั่นคือสิ่งที่ได้ความรู้และเอามาปรับใช้กับตัวเอง เพราะเราเป็นแม่ค้า เรามีหน้าร้านอยู่แล้ว ขายสินค้าของ TSW ขาย Diamond Wow Diamond Wow เรากินเราใช้เองก่อนเรามั่นใจเชื่อใจในสินค้าเราเราเอามาแบ่งปัน ในรูปแบบของสินค้าของ การ pre-order หาลูกค้าก่อน เราไม่ต้องลงทุน เราหาลูกค้าให้ได้ก่อน และเราแนะนำลูกค้าเราด้วยการที่เราใช้เองให้เห็นผล และเราจะได้รู้ว่าตัวแป้งของเราหรือตัวสินค้าของเราที่จะนำเสนอต่อลูกค้าน่ะ เราจะได้บอกลูกค้าได้ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างจุดเด่นของสินค้าเราคืออะไรกับการที่เราจะนำเสนอต่อลูกค้านั่นคือสิ่งที่โค้ชเองเรียนรู้กับครูสิตาแล้วออกมาฝึกฝนตัวเองศึกษาสินค้าของตัวเองให้ดีก่อนและค่อยออกมาแบ่งปันส่วนร้านของโค้ชพี่ตุ๊กเองนะคะโค้ชเองก็ศึกษาเรียนรู้ในร้านของโค้ชก่อนแล้วเอาสินค้าตัวใหม่มาเราก็ต้องรู้ว่าสินค้าตัวใหม่ที่เรามาวางในร้านเราก่อนที่จะนำเสนอให้ลูกค้าเราอะ ว่าคือตัวไหนคืออะไรมีน้ำพริกมาเพิ่มนะมีกุ้งเสียบมาเพิ่มนะ มีน้ำพริกกากหมูมาเพิ่มนะแล้วเราก็เวลาลูกค้ามาวันนี้มีเมนูใหม่นะวันนี้มีสินค้าใหม่เข้ามาในร้านนะเป็นน้ำพริกปลาย่างนะ มีน้ำพริกพี่มีน้ำพริกปลาย่างพี่มีปลาร้าสับพี่มีน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงด้วยเนี่ยคือการนำเสนอสินค้าให้ลูกค้าประจำที่เข้ามาหาเราอยู่แล้วนะคะเป็นเทคนิคที่เรียนรู้กับครูสิตาและเอามาปรับใช้กับทุกธุรกิจได้เลยแล้วมันประสบความสำเร็จตรงไหนรู้ไหมตรงที่เราต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราก่อนว่าการที่เราหยิบจับอะไรขึ้นมาขายดีมันเป็นการตลาดเหนือมนุษย์มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะลูกตัวนี้นะคือการที่เราใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดควบคู่กับการที่เราออกมาขายสินค้าในร้านค้าของเราหรือในโลกออนไลน์ก็ช่างนะคะทุกอย่างที่เราหยิบจับขึ้นมาจะกลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดไม่ได้ถ้าเราไม่ใส่ความเชื่อ มันเป็นสินค้าความเชื่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดซึ่งทุกคนใช้อยู่แล้วแต่ไม่มีใครออกมาเจาะจงว่าต้องคิดในด้านดีด้านเดียวเหมือนที่ครูสิตาไปเรียนรู้เสร็จแล้วมาบอกต่อมาเปิดเผยความจริงของกฎแรงดึงดูดว่าครูสิตาใช้กฎแรงดึงดูดแบบนี้นะถึงทำให้ได้กิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟูแบบนี้อยากให้กิจการขายดีคิดนำร่องไปก่อนเลยว่าวันนี้ลูกค้ามาสั่งออเดอร์กี่กล่องวันนี้ลูกค้ามาสั่งร้านสินค้าของเรากี่ชิ้นลูกค้ากี่คนวิ่งเข้ามาหาเราและแต่ละคนจำนวนเงินเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่ครูออกสีตาออกมาเปิดเผยความลับของการที่ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วก็ทำลงมือทำและเห็นผลซึ่งโค้ชพี่ตุ๊กเองก็ใช้ในร้านค้าของโค้ชพี่ตุ๊ก ใช้แม้กระทั่งบอกว่าร้านค้าของเราจะขยายกิจการยังไงใครคือคนที่จะมาพาเราไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูลูกค้ามาจากกลุ่มไหนบ้างตอนนี้เองนะตั้งแต่เริ่มทำคลิปมหากาพย์พิเศษวันที่1ถึงวันที่21วันนี้นะคะผลลัพธ์เกิดขึ้นจากที่เรามีแค่ร้านที่ตั้งอยู่และมีคนผ่านไปผ่านมามาซื้อตอนนี้โค้ชเองได้ก้าวเข้าไปสู่ กลุ่มออนไลน์หมู่บ้านกลุ่มออนไลน์ในเขต พื้นที่ของบ้านของโค้ชพี่ตุ๊กอยู่นะคะมีหลายหมู่บ้านโค้ชเองได้เอาร้านของตัวเองไปอยู่ในนั้นและได้มีการโพสต์ขายและการวิ่งส่งสินค้าให้กับลูกค้าแพ็คสินค้าส่งสินค้าให้กับลูกค้ามันสนุกมาก กับการที่เราได้เปิดตลาดใหม่ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้นำสินค้าของเราไปในที่ที่ใหม่ๆเห็นไหม มันเป็นการพัฒนาเป็นการต่อยอดทำให้ตัวเองขายง่ายขายคล่องขึ้นขายหมดกว่าที่เรานั่งขายอยู่กับที่ มันคือการพัฒนาต่อยอดตัวเองอะลูกใช่ไหมเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วมันมีผลลัพธ์ของเราคือตอนนี้คือเรามีช่องทางของการทำมาหากินมากขึ้นเรามีลูกค้าที่เข้ามาสนับสนุนอุดหนุนเรามากขึ้นการเงินของเราก็เพิ่มพูนทวีคูณมากขึ้นเห็นไหมกิจการเราก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากขึ้นผู้คนที่กินที่ใช้เสร็จแล้วเขาส่งต่อเขาบอกต่อเขาย้อนกลับมาหาซื้อกลับมาซื้อกับเราใหม่อีกนั่นเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เราโปรแกรมตัวเองด้านดีลุกขึ้นมาบอกรักขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณกิจการร้านค้าที่เราทำอยู่ตอนนี้ว่าเขาจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเขาจะดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามาหาเราเขาจะดึงดูดเงินทองทรัพย์สินเงินทองมากมายเข้ามาหาเราออกดอกออกผลออกลูกออกหลาน เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นี่คือสิ่งที่รุ่งเรืองเฟื่อนี่คือความเหลือเฟือที่ครูสิตาเอามาแบ่งปันเป็นคำศัพท์ด้านดีๆเพลงดีๆที่ครูสิตาสอนให้พวกเราร้องกันทุกวันดีกว่าเราไปร้องเพลงเศร้าเพลงทุกข์เพลงเหงาเพลงตรมร้องเสร็จแล้วร้องห่มร้องไห้ตามร้องเสร็จแล้วพลังงานด้านลบดึงดูดกันเข้ามาเพียบความหลังอดีตสารพัดที่จะดึงดูดเข้ามาโค้ชจะไม่ย้อนกลับไปพูดถึงอดีตนะคะเพราะโค้ชเองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่เราลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองได้เรามีเงินผ่อนบ้านได้ทุกวันนี้เรามีเงินส่งรถของตัวเองได้ทุกผ่อนบ้านมีเงินให้ลูกกินลูกใช้มีกิจการของตัวเองมีเงินลงทุนทุกวันได้เพราะว่าเรา ยืนหนึ่งได้สวัสดีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีนะคะร้อยล้านพันล้านที่เข้ามานะคะวันนี้นะมารับ พลังงานดีๆนะคะที่โค้ชพี่ตุ๊กลงมือทำถึง21วันแล้วนะคะกับการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะคลิปมหากาพย์21วันผลลัพธ์ใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนถ้าทุกคนได้ลงมือทำตามที่ครูสิตาสอนนะคะไปเรียนรู้ที่หน้าเพจลูกเรียนรู้ที่หน้าเพจเสร็จแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองรักเพื่อต่อยอดเขาขอบคุณเขาขอบคุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่ตัวเองลงมือทำเขาจะขยายกิจการของเราจะขยายโอกาสดีๆจะขยายและกัลยาณมิตรดีๆเมื่อเราใส่ค่าพลังงานด้านดีเราให้คนอื่นก่อน การให้ที่ยิ่งใหญ่โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแต่จะมีคนอื่น คนอื่นๆบุคคลอื่นจะเข้ามาสนับสนุนเราเองอัตโนมัติ โค้ชพี่ตุ๊กได้รู้จักน้องคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนได้ดึงโค้ชพี่ตุ๊กนะเอาร้านเข้าไปอยู่ในกลุ่มหมู่บ้าน7หมู่บ้านทั้งหมดในที่สุดโค้ชเองในระหว่างวันที่1ถึงวันที่21ที่ออกมาแบ่งปันคลิปมหากาพย์21วันเรียนกับครูสิตาแล้วออกมาแบ่งปันทำให้ร้านของโค้ชพี่ตุ๊กเองนะคะตอนนี้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมีช่องทางของการที่เข้าไปโพสต์อีก5หมู่บ้านหรือ2หมู่บ้านยังไม่กล้าโพสต์เพราะกลัวว่าขอบคุณมากค่ะช่วยกันอธิษฐานจิตแล้วก็แชร์แบ่งปันออกไปนะคะให้ทุกคนได้มีเป้าหมายในชีวิตและลงมือทำอย่างมีความสุขในระหว่างวันโค้ชพี่ตุ๊กนะคะตื่นเช้าขึ้นมา มีความสุขกับการออกไปเปิดร้านลุกขึ้นมาทำบุญตักบาตรทุกวัน เพื่อที่จะเป็นเสบียงบุญให้กับตัวเองและให้ทุกคนที่ได้เห็นคลิปได้ตั้งจิตอธิษฐานและร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันด้วยและมีความสุขกับการที่ไปส่งต่อสินค้า ด้วยความสุขด้วยความสนุกทุกวันทุกๆ21วันของ21วันของพวกเรานะคะจะเกิดผลลัพธ์ใหม่ผลลัพธ์ใหญ่แน่นอนถ้าเราเชื่อว่าการที่เราออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆและดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาเรากฎของแรงดึงดูดคือเราใช้พลังงานด้านบวกพลังงานด้านบวกจะส่งเหมือนกระจกสะท้อนย้อนกลับมาหาเราเราจะพูดเราจะทำเราจะคิดเฉพาะเรื่องที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับตัวเราครอบครัวเรากิจการของเราแล้วก็ทำให้ผู้คนได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ส่วนพลังงานด้านลบๆเราไม่ต้องไปโฟกัสต่อให้เราได้ยินแต่สลัดออกให้ไวอย่าเสียเวลานะคะลูกทุกคนอย่าเสียเวลาอยู่กับพลังงานด้านลบขอให้พวกเราทุกคนนะคะจงคิดเสียว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ลุกขึ้นมาสร้างคุณงามความดีแบบนี้อีกแล้วนะคะขอให้คิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วเราจะไม่กล้าทำเรื่องราวข่าวลบอีกเลยเราจะไม่เอาสมองเอาความรู้สึกเอาสายตาของเรานะคะไปฟังเรื่องราวลบๆแต่เราจะมุ่งหน้าทำความดีจนนาทีสุดท้ายนั่นคือสิ่งที่เรียนรู้กับครูสิตาที่หน้าเพจนั่นคือการที่เรียนรู้เสร็จแล้วพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นมีความสุขมากขึ้นได้ขยับขยายโอกาสให้ตัวเองได้ก้าวหน้าได้พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นกว่าเมื่อ 21 วันที่แล้วนะคะนั่นคือสิ่งที่โค้ชครูตุ๊กได้ผลลัพธ์นะคะวันนี้เนาะออกมาแบ่งปันกันพอประมาณนะคะวันนี้นะกับ 21 วันคลิปมหากาพย์21 วันวันที่ 21วันที่ 21 แล้วเนาะพรุ่งนี้จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับการที่เราจะได้รับผลลัพธ์ใหญ่จากพ่อจักรวาลนะคะพ่อจักรวาลจะเช็คเราทุกวันนะคะว่าเราจะยังไปต่อในด้านดีไหมเราจะอยากที่จะให้เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จไหมเราจะมีความสุขกับการที่ลงมือทำงานแล้วก็วิ่งไปหาเป้าหมายเป้าหมายกับเรากำลังวิ่งเข้าหากันลูก ความประสบความสำเร็จ ของพวกเรามีอยู่แล้วนะคะถ้าเราเดินทางไปหาความสำเร็จด้วยความสุขความสนุกและความเบิกบานนะคะวันนี้โค้ชพี่ตุ๊กขอบคุณทุกคนมากนะหวังว่าคลิปนี้พวกเราทุกคนจะได้ความรู้เอาไปปรับใช้กับตัวเองนะในระหว่างวันวันที่1ถึงวันที่21เราต้องมีความสุขทุกวันลูกตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาสำนึกรู้คุณในร่างกายขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณคลิปดีๆขอบคุณคำพูดดีๆคำสอนดีๆที่ครูสิตาออกมาแบ่งปันที่พวกเราทุกคนเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วออกมาแบ่งปันกันนะคะเห็นคลิปดีเห็นคำพูดดีๆเห็นเรื่องราวดีๆอธิษฐานจิตและแชร์ออกไปลูกผลแห่งการทำคุณงามความดีนะคะจะส่งผลสะท้อนย้อนกลับมาหาเรา 1,000,000%ค่ะคิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะอย่าลืมนะคะเอาตัวตนของพวกเรานะคะออกไปสู่โลกออนไลน์เพราะทุกวันนี้นะทุกอย่างขึ้นอยู่กับโลกออนไลน์หมดแล้วกิจการร้านค้าไหนนะคะไม่เข้าสู่โลกออนไลน์กิจการร้านค้านั้นอาจจะล่มสลายก็ได้นะคะแม้กระทั่งร้านลูกชิ้นร้านไก่ทอดของโค้ชพี่ตุ๊กเองนะคะยังต้องออกมาสู่โลกออนไลน์เลย และก็ประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือว่าคลิปหน้าแล้วกันนะคะเราเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบายไปเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูทางด้านอารมณ์ความรู้สึกและความคิดกัน ขอให้เจอแต่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะขอบคุณค่ะ ไปแล้ว